สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by memee 13 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนา-ราศีมีน ประจำเดือนกันยายนค่ะ หรือว่าท่านที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ ถือเป็นชาวราศีมีนนะคะ ทีนี้เนี่ย ในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคนมีนบ้างนะ อ้าว ในเรือนตัวเองเลย อันดับแรกวันที่ 2 กันยายนจะเกิดฟูลมูนนะคะ นี่พระจันทร์เต็มดวงอ่ะในเรือนตัวเองอ่ะแล้วดาวเนปจูนก็อยู่ในเรือนตัวคุณเองด้วยในบ้านตัวเองด้วยนะคะเนปจูนเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่มากพลังของเนปจูนทำให้คุณหวั่นไหวแน่ๆล่ะหลังจากเกิดฟูลมูนขึ้นวันที่2กันยายนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าพลังของดาวเนปจูนน่ะคุณจะอ่อนไหวกับสิ่งรอบข้างอ่อนไหวกับตัวเองมากๆนะคุณรู้สึกว่า อ่อนไหวกับตัวเองเป็นพิเศษอะนะคะคุณต้องยอมจำนนกับสภาวะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อาการของคนแพ้นะคะมันเป็นอาการของการที่คุณเห็นอะไรชัดมากในตัวเองเหมือนเวลาที่เราส่องสปอตไลท์เข้าไปในกล่องที่มืดๆนะคะคุณจะเห็นเรื่องเหล่านั้นชัดและวันที่2กันยายนคุณจะเห็นเรื่องของตัวเองชัดที่สุดความเป็นอยู่ตัวเองชีวิตตัวเองคุณภาพชีวิตตัวเองเนาะคนรอบข้างของตัวเองทุกสิ่งอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องจิตใจของตัวคุณเองนะคุณจะเห็นชัดมากว่าเอาล่ะที่ฉันอ่อนไหวขนาดนี้นี่ทุกอย่างรอบตัวฉันมีผลกับฉันขนาดนี้เลยเหรออ่ะแล้วคุณใช้เวลานี้ล่ะค่ะในการพลิกมันให้กลับมาดีขึ้นเนาะโดยเฉพาะฟูลมูลครั้งนี้มันเล็งไปตรงข้ามกับราศีกันเนาะดาวอาทิตย์ในราศีกันในเรือนที่7เนี่ย เรือนที่7เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอบครัวเกี่ยวเรื่องของคู่พูดผิดนะคะเกี่ยวเรื่องของคู่คนรักเพราะฉะนั้นมันตรงข้ามกับเรื่องของตัวเองนั่นหมายถึงคุณต้องสมดุลค่ะนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะชาวราศีมีนคุณต้องรู้จักที่จะสมดุลในเรื่องของคู่และตัวเองให้ได้คุณจะทุ่มเทเวลาให้กับคู่ของคุณมากจนคุณลืมที่จะดูแลตัวเองอ่ะก็ไม่ได้หรือคุณจะอยู่แต่กับตัวเองจนคุณลืมที่ใช้เวลากับคู่ของคุณก็ไม่ได้เช่นกันถ้าคุณคิดจะมีเขาอยู่แล้วคุณต้อง balance ค่ะต้องสมดุลนะคะไม่อย่างนั้นเมื่อชีวิตไม่สมดุลทุกอย่างมันก็เป๋ไปหมดอ่ะนะอ่ะทีนี้หลังจากนั้นนะคะวันที่5เจ้าดาวพุธนะคะก็จะย้ายเข้าสู่เรือนที่8ดาวการสื่อสารดาวแห่งสติปัญญาความคิดย้ายเข้าไปในเรือนที่8เนาะคุณอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเจรจาในเรื่องของทรัพย์สินที่เป็นหนี้สินนะคะถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ก็เตรียมทวงหนี้ได้เลยล่ะนะคะ ถ้าคุณเป็น อะไรล่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังดำเนินการเกี่ยวข้องกับมรดก หรือสิ่งที่เป็นของของคุณเนาะก็อาจจะมีการเจรจาพูดคุยกันเร็วๆนี้นะคะ เป็นเรื่องของการเจรจาเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีมากกว่า อยู่ๆลูกหนี้คุณอาจจะเข้ามาแล้วก็ขอประนีประนอมคุณ หรือถ้าตัวคุณเองเป็นลูกหนี้อะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณจะไปประนีประนอมกับเจ้าหนี้โอเคนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกหนี้คุณไปประนีประนอมกับเจ้าหนี้เถอะนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเห็นใจสูงนะคะ หลังจากนั้นวันที่ 6 กันยาดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าในเรือนราศีสิงห์ในเรือนที่ 6 นะคะ เจ้าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเงิน เป็นดาวแห่งความรัก มันย้ายเข้าในเรือนที่ 6 เนี่ย คุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารมากกว่า ในที่ทำงานหรืองานรูทีนประจำของคุณน่ะนะคะ อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าได้รับความรัก ได้รับการไว้ใจ หรือได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างคุณที่เป็นเรื่องงานประจำมากขึ้นนะคะ ในช่วงนั้น ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 9เปลี่ยนสีก่อนนะ วันที่ 9 นะคะ กันยายนเจ้าดาวอังคารนี่ดาวดวงนี้นะคะ สีเหลือง ดาวอังคารตอนนี้เขาอยู่ในราศีเมษ ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวประจำราศีเมษอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็อยู่ในเรือนที่2ของคุณ เขากำลังจะถอยหลังนะ รีโทเกตเดินถอยหลังเดินไปมาในบ้านตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะ พอดาวอังคารเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 9 กันยาถึง 14 พฤศจิกายน ช่วงเวลาประมาณ 2 เดือนที่เขาเดินถอยหลังเนี่ย คุณอาจจะต้องระวัง control ในเรื่องของ emotion อารมณ์ ความใจร้อนหรือการโมโหโทสะอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน finance อะไรต่างๆ ต้องระวังนะคะ อย่าหัวเสียต้องใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ คุณจะทำธุรกรรมอะไรทางการเงินก็ตามขอให้ใจเย็นๆมากๆนะคะ ทีนี้ในแง่ดีมันก็หมายถึงการที่ เนื่องจากดาวอังคารเนี่ยกว่ามันจะเกิดการถอยหลังในเรือนตัวเองมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะคุณ มันเกิดขึ้นเมื่อตอน 32 ปีที่แล้วนะ ตอนปีพ.ศ. 1988 แล้วก็ไม่เกิดอีกเลยเนาะ มาเกิดอีกครั้งนี้อีกนะ 32 ปีมาแล้วนะ ซึ่งมันเกิดได้ยากนั่นหมายความว่าคุณต้องเริ่มทางแง่ดีนะ คุณต้องเริ่มทำตัวให้เหมือนคุณที่คนอยากเป็น อย่างเช่นถ้าคุณอยากจะรวย ในตอนนี้อยากจะมีเงินเยอะ คุณต้องเริ่มทำตัวให้เหมือนคนที่กำลังจะรวยแต่ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนะคะ mindset ค่ะเปลี่ยน mindset ตัวเองเนาะ ต้องเริ่มตั้งเป้าวางแผนทำไงวะ ถ้าจะรวยจะมีเงินเยอะต้องวางแผนยังไงวะ ต้องทำงานอะไรเพิ่มเนี่ย มาดูซิรายรับกับรายจ่ายหักลบกันแล้วไม่พอใช่ไหม ต้องทำยังไงล่ะ หาเงินเพิ่มกับประหยัดมี2วิธีการแค่นั้นเอง ถูกไหมคะ เนี่ยคุณจะต้องคิดลักษณะแบบนี้นะคะ ชาวราศีมีน รู้ว่าคุณเป็นอารมณ์ศิลปิน รู้ว่าคนเซนซิทีฟ รู้ว่าคุณเป็นอารมณ์ติดๆนะ ราศีมีนนะคะ แต่เอาเถอะนะคะ ไงก็ตามคุณต้อง ตบตัวเองให้ตื่นนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาอยู่บนความเป็นจริงนะ หลังจากนั้นวันที่13กันยายนนะคะ เจ้าดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วนี่ดาวพฤหัสในราศีมังกรก็เดินหน้าวันที่29ดาวเสาร์ก็เดินหน้าคือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินถอยหลังมาประมาณหลายเดือนละคุณตั้งแต่พฤษภามั้งการที่เขาเดินถอยหลังเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันเพี้ยนๆอะดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งโชคลาภดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์นะเป็นผู้ตรวจสอบดาวสองดวงเนี่ยมันเดินถอยหลังเหมือนกันอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ วงโคจรของโลกมันแกว่งๆมันเพี้ยนๆทุกอย่างมันหยุดชะงักนะตอนนี้เขากำลังจะกลับมาเดินหน้าแล้วนะคะรอหน่อยทุกอย่างกำลังจะไปหน้าแล้วนะ หลังจากนั้นวันที่17กันยายนจะเกิดฟูมูลนี่ในราศีกันอันนี้เลยค่ะดวงสีเขียวนะคะใช้สีเขียวพระจันทร์สีเขียวนี่เรือนที่7คุณจะเกิดฟูมูลการเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นเอาล่ะชาวลัคนาราศีมีนคะ คุณกำลังจะเจอกับเรื่องของการเริ่มต้นทางความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะคุณจะเห็นชัดขึ้นว่าความสัมพันธ์คือแฟนเนาะรูปแบบของแฟนหรือคนรักหรือคนที่คุณดิวอยู่ถ้าใช่ไปต่อไม่ใช่คุณทิ้งเลยค่ะนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่เข้ามามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ดีใจด้วยนี่แหละเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะซึ่งจริงๆแล้วชะตาของคนราศีมีนนะคะในเดือนกันยายนไม่ได้เลวร้ายเลยนะคุณไม่ได้อยู่ในเรือนวินาศไม่ได้ตกอะไรที่เป็นเรื่องของเลวร้ายนะคะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องเขาเรียกว่า อยู่ที่พื้นฐานของคุณน่ะคุณจะใช้จินตนาการคุณเป็นหลักเพราะฉะนั้นในเดือนกันยาคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้ตรรกะเรื่องเหตุผลเข้ามาช่วยบ้างนะคุณราศีมีนนะคะแล้วมันก็จะ balance ได้เอาล่ะดีค่ะนะสรุปอ่ะเกิด new moon ขึ้นในเรือนความสัมพันธ์คืออะไรคุณก็จะเจอคนใหม่นะสินะคะคุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่มันดีไม่ดีถ้าไม่ดีคุณทิ้งถ้าดีคุณก็ไปต่อนะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของไพ่ทาโร่กันต่อนะคะว่าไพ่ทาโร่จะว่าไงบ้างนะคะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะชาวลัคนาราศีมีนว่าดวงชะตาในเดือนกันยายนเนี่ยของคุณในเรื่องของการงานการเงินครอบครัวสุขภาพนะคะไพ่ทาโร่จะบอกว่ายังไงบ้างนะ ดูสิ โอ้โห7ดาบอะไรเนี่ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้จบก่อนดีกว่า ประเดิมได้ใบแรกก็ดีดีแล้วล่ะคุณมีนค่ะ อือหือ8เหรียญ7ดาบนะคะ The Page of Swords 4 คทา The Queen of Pentacles The Hermit นะ The Queen of Wands 6 ดาบ แล้วก็ 4 เหรียญ เอาล่ะ ในเรื่องของการงานก่อนเลยแล้วกันนะคะ หลายๆคนก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะคะ มันขึ้นไพ่7ดาบขึ้นมาหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องโดนขโมยไอเดีย ขโมยความคิด โดนปาดหน้าเค้กเรื่องของการงานนะ คุณจะเริ่มไปเสนอโปรเจกต์ มีคนขโมยไอเดียคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือหลายๆคนถ้าคุณรู้ตัวเองก็ระวังเรื่องของการจะโดนเสียบข้างหลังไว้ก็ดีนะคะอ่ะ มันมีเรื่องของความที่เขาเรียกว่าการแข่งขันน่ะ หรือเกมการเมืองในเรื่องของที่ทำงานอยู่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแพ้ คุณสู้ไม่ได้ คุณสู้ไม่ไหว คุณก็อยู่ในที่ของคุณก็พอนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดล่ะนะคะ แต่มี่เชื่อยังไงก็ตามความสวรรค์คุ้มครองคนดีนะคะ จักรวาลนี้คุ้มครองคนดีอยู่แล้วล่ะ เรื่องการงานนะ คนที่เกี่ยวข้องกับงานอสังหาจะไปได้ดีนะคะ ในช่วงนี้อาจจะไม่มีอิทธิพลเลย แต่ก็คือไม่ได้หมายความว่าดีอะค่ะอิทธิพลของโควิดอาจจะทำอะไรคุณได้น้อย หรือคุณอาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเหมือนกับงานด้านอื่นๆนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหา บริษัทอสังหา บ้านที่ดินอะไรต่างๆนะคะ อาจจะกำลังเริ่มมีเรื่องของการพลิกฟื้นขึ้นมานะ มีเรื่องของการพลิกฟื้นขึ้นมา ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีล่ะนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มี่ยังคงเห็นนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมหลายๆท่านนะคะ ยังไม่ได้ตกงานนะ เขาเรียกว่ายังออกมีเงินที่ออกดอกออกผลมาจากการทำงานบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะเป็นเรื่องของงานธุรกิจส่วนตัวคุณที่ยังให้เงินออกดอกออกผลได้อยู่นะคะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีเช่นกันนะ หลายๆคนที่อยากจะให้มีการเริ่มต้นใหม่เรื่องการงาน หรือมีการสมัครงานใหม่ มีการตอบรับเรื่องงาน เป็นเวลาที่ดีของคุณแล้วนะคะ The Fool นะคะ เกิดขึ้นเช่นกันล่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่รอคอยเรื่องการงานอยู่นะ กำลังจะมาถึงแล้ว ขอให้ตั้งใจนะคะ ขอให้ตั้งใจเดี๋ยวมันจะมาถึงล่ะ ทีนี้เรื่องของการเงิน ประหยัดอย่างเดียวเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะชาวลัคนาราศีมีนคะ พูดผิดเนาะ ขอให้ประหยัดนะคะ ต้องประหยัดละในช่วงนี้นะ เพราะอะไรล่ะ ถึงแม้คุณจะมีเงินที่ได้ขึ้นมาออกดอกออกผลเก็บกินได้อยู่ก็ตามล่ะนะ แต่ภาพของอนาคตมันไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นจักรวาลแนะนำให้คุณต้องประหยัดเนาะ ถามว่ามีโชคลาภลาภลอยอะไรเข้ามาไหม นะ ยังได้มาจากการที่เป็นการทำงานล้วนๆ หรือเป็นการที่เกิดจากอะไรที่คุณสร้างไว้แล้วเกิดผลผลิต จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ส่วนเรื่องของตัวเองมีหลายๆคนนะ อาจจะอยากปลีกวิเวกนะคะ The Hermit ไปบวชชีพราหมณ์ ไปทำสมาธิ ไปวิปัสสนา ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆคนได้เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณนะ แล้วก็หันมามองตัวเองมากยิ่งขึ้นล่ะนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณน่ะ มันย่อมดีเสมอ มันทำให้เราสงบนะ แต่ก็เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าไปเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่เป็นเรื่องของ ความเชื่อที่งมงายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ไปอีกเรื่องนึงนะคะเราก็ต้องอยู่บนหลักของพื้นฐานของจิตใจและเหตุผลที่สอดคล้องกันด้วยล่ะนะเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ ตัวเองล่ะเขาเรียกว่าด้วยความติดอะด้วยความมโนภาพด้วยความที่จินตนาการลึกซึ้งของตัวเองอะนะคะเลยอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาเรื่องของตรรกะความคิดเหตุผลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะใครอยากเริ่มต้นงานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานใหม่จริงๆนะคะในที่ทำงานใครที่ทำงานออฟฟิศระมัดระวังการโดนแทงข้างหลังนะคะมีเตือนแล้วนะบอกก่อนดูดีๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณระหวาดระแวงจนเป็นบ้านะคะไม่ได้ค่ะแค่แบบระวังตัวก็พอนะคะ นะคะหลายๆคนที่สมมติว่าช่วงนี้รู้สึกว่าข้างรอบกายเรายังเหมือนหมอกควันปกคลุมไปหมดฉันมองทางไหนฉันยังไม่เห็นภาพว่าฉันจะมีโอกาสทำมาหากินได้ยังไงฉันจะเจริญก้าวหน้าหน้าที่การงานได้ยังไงเอาละใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันก็จะดีด้วยนะคะรอก่อนรอก่อนนะคะขอให้ใจเย็นเอาละเดี๋ยวไปดูในเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาละค่ะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะในเดือนกันยายนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ไง มันพลาดที่ไหนกันล่ะ เห็นไหม The Two of Cups ความรักของคุณกำลังจะมาจริงๆจักรวาลไม่เคยโกหกนะคะ จำได้ไหมจะเกิดนิวมูนขึ้นในเรือนที่7พระจันทร์เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ความรักความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่นะคะคนที่มีความรักอยู่แล้วมันก็ดีคุณจะได้เห็นอะไรชัดขึ้นเห็นอะไรแจ่มแจ้งขึ้นแต่คนที่ไม่มีคุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่นะดีมากๆด้วย The Queen of Swords ขึ้นมา2ถ้วย The Knight of Swords The Ace of Pentacles The Ace of Wands นะคะ The Star The Knight of Pentacles The Four of Swords Justice Karmic Karma <laughs> ดีจังเลยอ้าวความรักของคนโสดก่อนนะคะคนโสดคุณจะเป็นอะไรคุณจะเจอความรักเข้ามาจริงๆคุณกำลังมีคนเดินเข้ามาหาคุณนะคะความรักกำลังเดินทางเข้ามาหาความรักของคุณอาจจะมาพร้อมกับเงินตราเงินทองอะไรต่างๆมาพร้อมกับเขาเรียกว่าเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจ เป็นเรื่องที่ดี แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้ามันเข้ามาคุณก็อย่าเพิ่งตายใจ เพราะดวงบางคนอาจจะไม่ใช่ความรักจริงๆของคุณ ต้องดูในพื้นดวงแต่ละคนด้วยดาวพฤหัสทับดาวศุกร์ไหม ถ้างั้นคือใช่ พฤหัสทับพฤหัสไหม อย่างนั้นใช่ แต่อันเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่านำความรักเข้ามาก็จริง แต่อาจจะไม่ใช่ เพราะอะไรคะ กามา มันเป็นอะไรที่เป็นคู่กรรมนะคุณนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีมะ ทีนี้คำว่าคู่กรรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าความเลวร้ายนะคุณ กรรมคือการกระทำ เพราะฉะนั้นมันคือคู่ที่คุณเจอกันมาตั้งแต่อดีต แล้วคุณกระทำสรรสร้างกันมา แล้วก็ต่อยอดไปในอนาคตนั่นเองนะคะ มาแล้ว a new chapter chapter ใหม่ เริ่มต้นใหม่ เรื่องความสัมพันธ์ คุณได้เจอคนใหม่แน่ๆค่ะ นะคะ เปิดใจให้กว้างเลยค่ะ คุณคนโสดไม่คุยเยอะแล้ว เอาแค่ว่าคุณได้เจอคนใหม่ก็พอแล้วเหนื่อย คุยเยอะไปเพื่อนอิจฉาไหม ราศีอื่นเขาอิจฉาหมดละอ่ะทีนี้ถ้าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า อยู่กับทางเลือกเนาะ intersection หรือว่าความรักของคุณมันไม่ได้ไม่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะต้องชั่งใจว่าเอาล่ะ จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ดีไหม หรือว่าหยุดแค่นี้ก่อน หรือว่าอ่ะปล่อยให้มันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มี่มองว่าความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะไปข้างหน้า เติบโตนะคะ 8 ไม้เท้า ไปข้างหน้าได้ ทีนี้ความสัมพันธ์ของคนคุยความไม่ชัดเจนเนี่ย ต้องอาศัยความหนักแน่นแล้วล่ะนะคะ สิ่งที่ช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้นได้คือความหนักแน่นและความสตรองของคุณทั้งสองคนนั่นเองนะ ที่สำคัญอาจจะมีบางคนที่เขาเรียกว่า ยังไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ คุณยังปิดกั้น คุณยังไม่กล้าปลดพันธนาการตัวเองทั้งหมด เพราะฉะนั้นเอาล่ะ ถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน movement มันไปข้างหน้าได้ คุณก็ต้องกล้าที่จะเปิดเผยความเป็นตัวตนน่ะนะคะ อย่าปิดเก็บเอาไว้ เปิดเผยออกมาให้เขารู้ แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเป็นยังไงนะคะ คนที่มีคู่แล้ว passion ค่อนข้างจะมีความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกได้เลยนะคะ สามารถสานต่อไปถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวได้เลย แต่อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับกามากรรมทั้งนั้นทุกคนน่ะ ทุกอย่างที่เกิดมาในโลกใบนี้ไม่ได้เกิดตามความบังเอิญนะ พุทธองค์บอกไว้ว่าทุกอย่างเกิดมาเพราะว่ามีเหตุและผลของมัน เพราะฉะนั้นการที่คุณได้ครองคู่หรือรักกับใครสักคนก็เช่นกัน มันมีเหตุและผลในตัวของมันเองนะคะ ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ คู่รักของคุณก็เช่นกันนะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ โอเคเลยค่ะ ความรักก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้รับความไม่ยุติธรรมอะไรก็ตามในความรัก คุณก็แค่คุยกัน จำได้ไหมในวันพระจันทร์เต็มดวงนิวมูนเนี่ย คุณเปิดใจคุยกันนะ คุณ สมมุติใครอึดอัดมากเลย มีปัญหากับคนรักแต่เราไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยอะวันที่ 17 กันยาเนี่ยมี่บอกให้เลย คุณใช้วันนี้แหละเป็นวันดีเดย์ในการที่จัดการกับคู่รักคุณเปิดอกคุยกัน เปิดใจคุยกันนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นในแง่บวกทั้งสิ้น และมันจะไปต่อได้ แต่การคุยของคุณห้ามใช้อารมณ์นะ เมื่อกี้ดาวอังคารอยู่ตรงไหนนะ อยู่เรือนการเงิน ห้ามใช้อารมณ์นะคะ ดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินของคุณ ซึ่งมัน retrograde ด้วยนะ มันทำให้เขาเรียกว่าเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี เรื่องดีจะกลายเป็นร้ายได้นะคุณ ห้ามใช้อารมณ์ล่ะ เอาละค่ะจบแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน นะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ก็มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเพิ่มความหนักแน่นเข้าไปศักยภาพของคุณราศีมีนเนี่ยเต็มไปด้วยจินตนาการ เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขเนาะแค่คุณใส่ความมีเหตุผลเข้าไปสักหน่อยนะคะ รับรองคุณจะเป็นคนที่ perfect ได้นะคะ ในสายตาของคนรอบข้างและใครหลาย ๆ คน วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ